กาละแมมีเรื่องเล่าตำนาน ผีสาวปากฉีก ก่อนจะไปฟังฝากกดติดตามกดไลค์ให้ยายแม่ด้วยนะคะ ตำนานผีสาวปากฉีก ที่มาพร้อมกับความสวยสยอง ผีสาวปากฉีก คุชิสเกะโอนะ เป็นหญิงสาวที่ปรากฏอยู่ในปกรณ์นำของญี่ปุ่น ตามตำนานเล่าว่า เป็นเรื่องราวของหญิงสาว ผู้มีหน้าที่สวยและงดงาม ไม่เป็นรองใครในแผ่นดิน โดยเธอเป็นภรรยาของซามูไรที่มีชื่อเสียง แต่โชคร้ายที่เธอกลับไม่ซื่อตรงต่อสามี โดยการคบชู้ เมื่อสามีเธอรู้เข้า จึงลงโทษด้วยการเอามีดกรีดปากยาวไปจนถึงใบหู และเมื่อหญิงสาวสิ้นชีพ ก็ได้กลายเป็นวิญญาณพยาบาท ผีสาวปากฉีก มักจะออกมาหลอกหลอน และกลั่นแกล้งเด็กที่อยู่ลำพังในยามวิกาล เธอจะมาในลักษณะของหญิงสาว ที่สวมหน้ากากอนามัย และมักจะเข้ามาถามเด็กๆเหล่านั้นว่า ฉันสวยไหม ซึ่งถ้าตอบไปส่งๆ
สาวคนนั้นก็จะล้วงกรรไกร
มาตัดปากเด็กจนถึงตาย แต่ถ้าหากตอบว่าสวย เธอก็จะถอดหน้ากากอนามัยออก และยิ้มให้เห็นถึงปากที่ฉีกถึงหูของเธอ แล้วถามย้ำอีกครั้งว่าสวยไหม ซึ่งถ้าตอบว่าไม่ เธอก็จะล้วงกรรไกรมาตัดร่างกาย หรือถ้าตอบสวย เธอก็จะใช้กรรไกรมาตัดปากให้เหมือนเธอ นอกจากนั้นยังเชื่อกันว่า หากถูกผีสาวปากฉีกถามว่าสวยไหม และเราตอบว่า น่ารัก น่ารัก ผีสาวปากฉีกก็จะสับสน ให้อาศัยจังหวะนั้นหนีไป หรือหากตอบว่าก็ดูปกติดีนี่ หรือก็สวยดีนี่ สาวปากฉีกจะพอใจและไม่ทำร้ายเหยื่อ และจากไปแต่โดยดี แต่ถ้าหากเราเกิดตกใจแล้วพยายามวิ่งหนี ผีสาวปากฉีกก็จะวิ่งไล่และเล่นงานเหยื่อ โดยจะตัดปากให้ฉีกเหมือนเธอ ซึ่งหากเราถูกสาวปากฉีกวิ่งไล่ ให้โยนขนมหวานชื่อดัง เพื่อดึงความสนใจให้เธอไปที่อื่น อย่างไรก็ตาม เรื่องราวของผีสาวปากฉีก นั้นได้กลับมาเป็นที่เล่าขานอีกครั้ง ในศตวรรษที่ 20 เพราะมีรายงานว่ามีคนเคยพบผีสาวปากฉีกตัวเป็นๆ โดยในปีคริสตศักราช 1979 หนังสือพิมพ์แห่งหนึ่ง ได้รายงานว่า มีเด็กประถมได้พบเจอกับผีสาวปากฉีก ในขณะที่กำลังเดินอยู่ลำพังในยามค่ำคืน จนเกิดเป็นกระแสความตื่นตระหนกไปทั่วญี่ปุ่น และความน่ากลัว ยังถูกเล่าผ่านปากต่อปาก จนถูกแต่งเติม
และทำให้ผิดเพี้ยนไปจากความเป็นจริง และกลายมาเป็น ตำนานเมืองในที่สุด